โอเค กราบสวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมเองออมสินนะครับ อยู่กับมิกกี้เมาส์นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะเป็นการเล่าประวัตินะครับ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าประวัติถูกไหม ซึ่งคราวนี้ผมจะเล่นสเต็ปเทพเลยนะครับ เพราะว่าแบบนี้ค่อนข้างเพราะว่าเพลงนี้มันค่อนข้างจะสั้น แล้วเพลงนี้ยังเป็นแค่ demo นะครับ ยังไม่ใช่เพลงเต็มๆนะครับ เพราะว่ามันยังสั้นอยู่ ท่อนนี้แหละยากสุด โอ้โห ไม่ธรรมดา ยากจัด เพราะว่าเพลงมันยังเป็น demo อยู่ครับแล้วก็สั้นมาก ยังไม่หา ผมยังไม่หา ผมยังไม่สามารถหาตัวเต็มได้นะครับ จบแล้ว แป๊บเดียว มาต่อไปก็จะเป็นการเล่าประวัตินะครับ ผมต้องอยู่ใกล้ๆน้องผมหน่อย น้องผมชอบทำเสียงดัง ด้วยประวัตินะครับ ตัวนี้ไม่ใช่มิกกี้เมาส์ครับ แต่มันคือแซสมิกกี้เมาส์ โดยก่อนที่จะกลายเป็น โดยก่อนที่จะกลายเป็นแซสมิกกี้เมาส์นะครับ มิกกี้เมาส์ก็คือสาเหตุที่กลายเป็นแซสมิกกี้เมาส์คือ มิกกี้เมาส์คิดว่าแฟนของตัวเองไปนอกใจไปหา ไปหาคู่กับคนอื่นและเลยตัวเองคิดจะฆ่าตัวตายด้วยวิธีอื่น แต่นั้นแบบเหมือนโชค เหมือนโชคพยายามที่จะทำให้เขาไม่ยังตายอ่ะ คือแบบในคลิปอย่างเช่น คือแบบในคลิปที่ผมไปดูนะ อย่างคืออย่างเช่นแบบ คือแบบมิกกี้เมาส์อ่ะ คือจะเอาปืนอ่ะมายิงเจาะตัวเองแต่ทำไมมันไม่ออก และลองยิงใส่คนอื่นมันออกเฉย และหลังจากนั้นก็ลองยิงใส่ตัวเองแต่กระสุนดันหมด นั่นแหละ คือแบบสารพัดสารเพครับผม สร้างความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าเขาจะฉีดยาใส่ตัวเอง ไม่ใช่มันฉีดยาพิษนะครับ พอฉีดยาใส่ปั๊บ คือคนอื่นก็มาห้ามไว้ครับ ซึ่งไม่โดนคนอื่นตายนะครับ และต่อไปครับมีคนบอกจมน้ำนะครับ แต่ว่า แต่ แต่ แต่ว่า แต่ว่า ซึ่งในน้ำมีปลาฉลามแต่ปลา แต่หลังจากนั้น แต่จากนั้นก็มีเรือนะครับ ซึ่งเรือก็บอกว่าให้เขาถอยไป ส่วนปลาฉลามก็ได้กัดคน กัด กัด กัดคนที่ขี่เรือนะครับ บอกว่าเพราะความผิดของคุณครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบ วิธีสุดท้ายครับ เขาผูกคอตายและไม่ตายอีกแล้วไม่รู้จู่ก็เกิดใหม่เฉย คือหลังจากนั้นเขาเลยใช้วิธีเดียวนะครับ นั่นก็คือ เดินต่อไปแล้วก็ยิ้ม แล้วก็ฆ่าคน และหลังจากนั้นตัวเองก็ได้ประสบตุล้มตายนะครับ ซึ่งคนคิดว่ามันจะจบใช่ไหมครับ ดันมียมทูตปีศาจตัวนึงครับ เขาได้ทำการ เสกให้มิกกี้เมาส์กลายเป็นบ้าแล้วก็ฆ่าคนซะ ตัวในเนื้อเรื่องที่ชื่อว่า Mike Ostokoy Swimming Horai นะครับ โดยนี่จะเป็นเพียงแค่ creepypasta นะครับ ซึ่งเป็นช่องคนนี้นะครับ นี่เลย ทุกคนจะสังเกตว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นเนื้อเรื่องภาคสี่นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องภาคสามก็จะอย่างนี้ โดย cutscene ที่สามนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเพลงสามหรือ Really Happy นั่นเองครับ โดยมันอยู่ใน cutscene ที่โปเกมอนบอลนะครับ อย่าหาว่าผมก๊อปแล้วกันนะ
ก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะครับ ระวัง jump scare กันด้วยนะครับ เตือนไว้ก่อนนะ อ่า ปวดหัว เอาว่ะ เป็นเหมือนสะกดจิตเลยนะ ติดตามตอนต่อไป
ซึ่งติดตามตอนต่อไปมันได้ปล่อยเพลงชื่อว่า Really Happy นะครับ
อ่าซึ่งอันนี้ที่เราดูผ่านไปมันก็
ซึ่งผมได้แปะไปตรงคำว่า cutscene นะครับ มันได้บอกว่า Friday Night funkin mod ยิบอีกแล้วก็ในมานี้ครับ ซึ่ง มันก็ได้บอกเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องเพียบ ซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่ creepypasta นะครับ ซึ่งทุกคนก็เอาแบบมาเอามาทำเป็นแบบแอนิเมชันก็หมดประมาณนี้ คลิปนี้คลิปอะไรวะ ผมจะบอกให้นะคะจริงแล้ว เพลงสี่นะครับ หรือว่า Real Happy นะครับ ก็คือในเพลงสองชื่อว่า Really Happy แต่เพลงสี่ชื่อว่า Real Happy ที่จริงแล้วปล่อยออกมานะครับ แต่มันปล่อยแค่ในเวอร์ชันคอมครับ ในเวอร์ชันมือถือยังไม่ได้ปล่อยนะครับ คือต้องหาให้คือผมก็พยายามรออยู่นะ ผมเลยไปเล่นเวอร์ชันสองก่อนนะครับ อ่าทุกคนอย่าเบื่อผมเหมือนกันนะ โดย mod นี้นะครับ มันเป็นเพียงแค่ทุกคนครับ mod นี้มันเป็นและ mod นี้มันเป็นเพียงแค่ creepypasta นั้น เสียงดังนะ เผื่อทำเก้าอี้หล่นทำไมทำไม mod นี้มันเป็นเพียงแค่ creepypasta เท่านั้นครับ หรือว่าคน fan art หรือว่าคือแบบคนที่คนที่เห็น mod นี้แล้วเขาเอามาทำเป็น mod เพลงสามนะครับ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ จริงๆยังไม่ใช่ตัวเต็ม ซึ่งประวัติข้อมูลของมันก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอให้ถึงหนึ่งหมื่น sub หรือว่าหนึ่งแสน sub ก็ได้นะครับหนึ่งร้อย sub ผมก็ดีใจแล้ว ถ้าหนึ่งพัน sub ผมดีใจยิ่งกว่านะครับ ขอให้ถึงผมขอให้ถึงหนึ่งพัน sub นะครับ bye ครับ